เมนูที่เด็ดครับไอ้แอมครับมื้อนี้ อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตาทีมงานครับ
ตำเครื่องตำเครื่อง
<laughs> ได้หนูน้อยสามโตครับ อ้อมหนูครับนี่กำลังต่ำเครื่องครับ มันอาเจ๊กมีอย่างแน่เครื่องนี่
พริกตะไคร้พริกไทย
คุณครับ ต่ำเครื่องพริกไทยที่แน่ๆครับ เตรียมไว้แล้ว นี่ครับ ใบมะละผักใส่บ้านไอ้แอมเอิญครับ <laughs> ผมอำล้ำอำล้ำครับพี่น้อง นี่ครับ สามตัวพี่น้อง <laughs> นี่ครับ อันนี้หนูพุกง่ายนี่ครับเนี่ย
บ่ฮอดแปดคือมาละ
<laughs> นี่ครับพอลี่กำลังซับอยู่ครับ นี่อุ้ยไอแอมที่อ้อมเนาะมือนี้เนาะ เมนูพิเศษครับอ่อมหนูครับ หนูนาครับ ฝีมือพ่อดอลลี่ว่าธรรมดาได้กับเจโก้ครับ
อืม โค้งบ่
<laughs> เมื่อปีนี้หมานแล้วนั้น นี่ครับฝีมือการนายพรานครับสำหรับไอแอมครับสามตัวก้อนครับมือนี้ นี่ครับพอลี่บอกว่าเรียบร้อยครับมือนี้นี่ครับ กับข้าวก็ได้กับแกมก็ดีครับ โดนๆได้กินครับไอแอมก็ได้ เรียบร้อยครับรอขึ้นปรุงใส่หม้อครับ นี่ครับ
อยู่ใส่อันนั้นครับ ครับพี่ตรงนี้
ครบเครื่องแล้วครับ ทีมงานไอแอมครับ เตรียมหม้อแล้ว <laughs> นี่ครับ สุดยอดครับ มันอาเจ๊กพนอหาเครื่อง เรียบร้อย เอาหนูลงหม้อซะก่อนครับ ลงไปแล้วครับ
ก็เอาน้ำมันมา
ค่ำมาเนี่ยบ่ต้องห่วงครับไปแอมครับตะเวนตกดินก็คือได้เรื่องครับ โอ้ยเครื่อง
พอดีคั่วเตาแก๊สเราเริ่มเป็นชวด
เต็มหม้อเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่นว่าสิไปใส่ถ่าน
อ๋อ นี่ครับธรรมชาติบ้านไอแอมครับ
เป็นอยากใส่ท่าน
ไอ้นี้อย่างผู้ใดทอดอย่างอันนี้ฮะ
จดนะแม่
ครับเจเพเพิ่นทอดเนื้อมาบ่เข้าทางให้แอมแล้วอันนี้
ตั้งใจครับ
อีอย่างอันนี้ส้มป่า
ตั้งใจนะ
นี่ครับพอลี่บอกว่าเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว พร้อมสำหรับ ลงเตาครับ
จุด
<laughs> นี่ครับใส่หลายแซ่บหลายลงไป นี่แหม เครื่องปรุงนะครับครบครับอยู่ทงไห้ทงนาก็จริงนี่ครับไอ้แอมแต่ว่าครบเกลือครับเหยาะลงไป อุ้ยดีครับเขาดอลลี่นี่ต้องเอิ้นเซฟเลยตอนนี้
โอ้บก เรือเนาะ
เสียบเสียบรู้ครับมันตึงไปแล้วแต่ละคน <laughs> สังเกตหมอแบทอยู่นะไฟหลอดบักไงพี่น้องไอ้หมอแบทยังคาหัวอยู่
ไม่ใส่เตาถ่านไม่เป็นชวด
อะไรวะ
น้ำใส่นี่ก่อน
โอ้ยน้ำล้างคกพี่น้อง เอ้ยแต่ว่าเป็นอย่างเขาคือน้ำล้างคกต้องมีเนาะ
มันเดี๋ยวมันมีเครื่องอยู่เลย
เออคุกคิกต้องมีน้ำล้างคกครับนี่ครับ เมนูครับอ่อมวันนี้ครับ
มาบัดนี้
พอลี่เสียวลงแล้วเด้นี่เต่าไว้แอมครับปื๊ดพี่น้อง
ใส่สมชาติจักหน่อย
พอลี่ว่าขั่วก่อน
อืม
ขั่วจะหน่อยยังเอาน้ำล้างคกลงเนาะ
เออ
โอเคโอเคโอเค
มันจะได้
นี่ครับพอลี่ว่า ขั่วเอ็ดหนูนี่ขั่วซะก่อนเพราะเนาะไม่อย่างกับมันสิข้าวว่าซั่น เดี๋ยวพอลี่เสียวน้ำล้างคกแล้วครับนี่ครับ <laughs> น้ำล้างคกของแท้พี่น้อง <laughs> โอ้ยบรรยากาศครับ ก็ลินมานะแม่
อ๋อเบิ่ง
เอ เอานี่ครับลงแล้วเจ้า
โอ้หน่อยเดี๋ยวนึงพอกระทืบนะ
ตอนนี้เฮาก็เหลือก็คือใส่ตะพักไปหน่อยนี่ครับ
แล้ว
บัดนี้เฮาก็คือ รอใส่พักครับนี่ครับเสิร์ฟพอลี่ครับนี่
เอาแม่ดิ
เอาง่ายๆเนี่ย
ฮะ วัวบัดนี้ เอาอีกแล้ว อืมครับพอดอลี่เตรียมแล้วเอ้ยคนอุลัวอุลัวอุลัวละ
โอ้น้ำไหลขนาด
น้ำไหลเหรอ
อืม
เอา
เดี๋ยวจังหน่อยก่อนให้มัน
รอแป๊บนึงครับ
ที่ได้ไฟอยู่เห
นี่ครับ ฮะ
เอาไฟเบิดก่อนนะเหจังหน่อยนะ
บัตรที่อ่านพักลงพอเราใจเย็นๆมาแล้วไกลเย็น
ที่ได้ไฟ
น้ำที่แห้งแล้ว
มาแล้วครับท่าน
ใส่ผักแล้วครับพอพอดอรี่บอก
อันนี้
อันนี้ผักอย่างนี้
ใบผักไส้
ใบผักไส้บ้านเนี่ยครับเขาจะเอื้อนมะละครับใส่ลงไป อันนี้กะเพรา
กะเพรา
แง่มึง
แบบไทยๆบริใส่ใบอีตู
แบบไทยๆเออคืออ่านพักลงก็คือพอเลยเนาะ
บริใส่ใบอีตู
นี่ครับสังเกตตัวหนูไอ้แอมครับ
ก่อนเห็นบ่
ควยตรวจควรตรวจตรวจพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ไอ้แอมไทยคลิปยำไหนบ่ต้องห่วงครับตาก็หวานครับอยากอันเว้าพิษเว้าถือก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ
บโก้มาพอเดินเสร็จแล้ว
นี่ครับเรียบร้อยครับรอขึ้นโต๊ะครับเออสวยงามครับอุ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดเดี๋ยวนี้อุ้ยหอมผักไส้ว่ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับพอตอรี่บอกเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้ยครับ
เอาเบิ่งเด้อ
ครับอุ้ยลงถ้วยแล้วครับ เฮ้ย นี่ครับหนูนาฝีมือพ่อดอรี่ครับเจโก้ครับไอ้แอมก็มานั่งเขาอยู่หรอกไอ้แอมมาไทยครับไทยคลิปครับอุ้ย นี่ครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้จำครับเข่าจำคำเข่าจำเนาะว้าดครับ นี่สุดยอด อุ้ยโดดๆได้กินครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าพักน้ำหมดเลย
นี่ครับ สุดยอดครับผมโอ้ยครับคลิปนี้สำนีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ก็คือยังไม่พบ
สวัสดีครับ